กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ phetsira channel นะคะ เผยวิธีลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งพัน บาท กินเที่ยว โอนเข้าแอป มีโควต้าจำกัดตามจังหวัดนะคะ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่า โครงการกินพักเที่ยวนี้ไม่ใช่โครงการเดียวกับกระทรวงการคลังแจกเงิน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อคนเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าประชาชนคนไทยมีโอกาสที่จะได้รับเงินสูง สามพัน บาทต่อคนนะคะ หากลงทะเบียนได้ทั้งสองโครงการ โครงการกินพักเที่ยวของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะแจกเงิน หนึ่งพัน บาท เพื่อให้ประชาชนนำไปท่องเที่ยวนั้นมีรายละเอียดสำคัญดังต่อไปนี้ เหตุผลที่แจกเงิน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาระบุว่าโครงการกินพักเที่ยวเป็นการแจกเงินทุนตั้งต้นคนละ หนึ่งพัน บาท เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ โดยจะใช้งบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเงิน ห้าพัน ล้านบาท ซึ่งโครงการดังกล่าวจะนำเสนอครม.เศรษฐกิจวันนี้ หก มีนา และผ่านมติครม.จะเริ่มโครงการกินพักเที่ยวภายในต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยที่มาของโครงการดังกล่าวนั้นมาจากบรรยากาศการท่องเที่ยวในประเทศได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยคาดว่ามาตรการนี้สามารถสร้างการหมุนเวียนให้ระบบเศรษฐกิจได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท อย่างไรก็ดีนายพิพัฒน์ยังระบุไว้ว่าจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนี้ไม่สามารถเอาออกมาใช้จ่ายแบบอิสระเหมือนกับชิมช็อปใช้ ใครมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.เปิดเผยกับทีมข่าวเจาะประเด็นไทยรัฐออนไลน์ว่า ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทจากโครงการกินพักเที่ยว คือประชาชนคนไทยจำนวน ห้า ล้านคนนะคะ โดยจำกัดโควต้าตามจำนวนประชากรแต่ละจังหวัด เพื่อให้การใช้จ่ายกระจายตัวทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทย และผู้ที่มีโอกาสได้รับเงินจะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งต่อสิบสี่ คนนายยุทธศักดิ์ยกตัวอย่างว่าประชากรในกรุงเทพมีจำนวน หก ล้านคน จะมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน สี่แสนคน ประชากรในจังหวัดเชียงใหม่มีจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน จะมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน หนึ่งจุดสอง แสนคน ประชากรในจังหวัดราชบุรีมี เก้าแสน คนจะมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน หกหมื่น คนเป็นต้น หมายเหตุจำนวนประชากรจะยึดตามจำนวนประชากรในทะเบียนบ้านนะคะ เมื่อถามว่ามีเกณฑ์วัดอย่างไรว่าใครจะเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินพันบาท นายยุทธศักดิ์ให้คำตอบว่า เมื่อโควต้ามีจำนวนจำกัด แต่ผู้ต้องการรับสิทธิ์มีจำนวนมาก การแข่งขันก็จะเกิดขึ้น ซึ่งการแข่งขันนั้นก็คือ ใครเข้าก่อนได้ก่อน ครบโควต้าก็หมดสิทธิ์ วิธีการแจกเงินเป็นอย่างไร นายยุทธศักดิ์เปิดเผยกับทีมข่าวว่า โครงการกินพักเที่ยวจะมีวิธีการลงทะเบียนคล้ายคลึงกับโครงการชิมช็อปใช้ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือถึงรายละเอียดขั้นตอนต่างๆ ที่จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียน วิธีใช้เงินกินพักเที่ยว นายยุทธศักดิ์เปิดเผยกับทีมข่าวถึงรายละเอียดการใช้เงิน จากโครงการกินพักเที่ยวไว้อย่างน่าสนใจ โดยทีมข่าวจะเรียบเรียงให้เข้าใจง่ายๆดังต่อไปนี้นะคะ เมื่อคุณลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งพัน บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และระบบยืนยันว่าคุณได้รับสิทธิ์ คุณจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน ส่วนจะเป็นแอปใดนั้นขณะนี้อยู่ระหว่างหารือเข้าไปในโทรศัพท์มือถือ ในแอปพลิเคชันดังกล่าวจะมีรายละเอียดของแพ็กเกจทัวร์ต่างๆให้ท่านเลือก หมายเหตุ แพ็กเกจทัวร์ต่างๆนั้นมาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.จะดำเนินการจัดทำโปรแกรมในการท่องเที่ยวร่วมกับเอกชนท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัด อาทิโรงแรมร้านอาหารรถทัวร์รถเช่าเป็นต้น เมื่อคุณเจอแพ็กเกจที่ถูกใจขั้นตอนต่อมาคือคุณจะต้องกดซื้อแพ็กเกจนั้นๆ หมายถึงแพ็กเกจดังกล่าวจัดโดยเอกชนท้องถิ่นภายในจังหวัดของคุณ ซึ่งจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัด เมื่อถามว่าสามารถนำเงิน หนึ่งพัน บาทไปท่องเที่ยวเองได้หรือไม่ นายยุทธศักดิ์ตอบว่าการท่องเที่ยวโดยไปกับครอบครัวหรือคนใกล้ชิดตามใจฉันนั้นทำไม่ได้ จะต้องใช้จ่ายผ่านแพ็กเกจที่กำหนดมาเท่านั้น ทางภาครัฐมีเงินทุนตั้งต้นให้คุณ หนึ่งพัน บาท ซึ่งพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปจะต้องซื้อข้าวของอื่นๆเพิ่มเติม โดยแต่ละคนจะใช้เงินมากกว่า หนึ่งพัน บาท ฉะนั้นหากมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมคุณจำเป็นต้องออกค่าใช้จ่ายนั้นๆเอง ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่ขณะนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากปัญหาโควิด สิบเก้า นายยุทธศักดิ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลนะคะจากไทยสมายวาไรตี้และก็หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลกับเราตรงนี้นะคะ เงิน หนึ่งพัน บาทนี้ไม่เกี่ยวกันนะคะ ไม่เกี่ยวกับที่รัฐบาลจะจะแจกคนละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแยกออกต่างหากออกมานะคะ ก็จะมีการลงทะเบียนเหมือนชิมช็อปใช้ก็ลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่องนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้เพื่อที่จะได้ติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ